อืม เตรียมโรงครัวครับ เตรียมโรงครัว อันนี้คือโรงครัวครับ อืม อืม เตรียมโรงครัว ไว้งานบุญครับ งานบุญงานกฐิน อันนี้คือบรรยากาศโรงครัวครับ อันนี้คือโรงครัว คันญาติโยมเดินทางมาไกล อยากกินข้าวกินน้ำ ก็มาจุดนี้ได้ครับ หม้องนี้คือโรงครัวหม้องต้อนรับ อ่า แขกไปไทมาครับ อ่า ไว้สำหรับ ญาติโยมเดินทางมาร่วมบุญร่วมงานกฐิน วันที่แปดที่เก้านี้ครับ ก็สิสามารถมาร่วมรับประทานอาหาร อยู่จุดนี้ได้ กำลังเตรียม สถานที่ของแม่ครัวครับ ให้พร้อม อืม อืม อืม
นี่เก็บว่า
เรียบร้อย ตาย <laughs> แจ็คพอตแตก โอ้ โอ้ แจ็คพอต แจ็คพอต อืม เจอยังบ่เจอ เจอขี้เข็บครับ อ๋อ มาครับ เจอแจ็คพอตเลยงานนี้ <laughs>
อ่าตำรามันเป็นแบบนี้ขั้นฝันเห็นขั้นว่าขั้นเห็นของเจ้า ค่าเงินหมื่นเงินแสน
เจอขี้เข็บครับ อืม
ตัวใหญ่เด็ก
ครับ
เอาเอาเอาไปเอาเหล้าขวดน้อยมาด้วยปะดอก
<laughs> โอ้ เจอเจอแจ็คพอตเลย อ่า เจอแจ็คพอตไงวะ เออ โอ้มันหลีอยู่ทั้งมันหนีน้ำวะ
ไปนั้นโต เต่าเสียตังโตแล้วไปที่น้าเต่าที่เข็มโตต่อพวกมือนั่นแล้วผู้ใหญ่หรอก
อืม
ตีผู้ถึงมือแรงโตให้เขาเนี่ย มาแล้วย่าง
เออ
เก็บอีกตัว คนประจมเจียงเก็บอีกตัว
เตรียมเตรียมสถานที่ครับ เฮ็ดครัว มื้อบุญกฐิน คอยดูคอยติดตามชมคลิปต่อไปครับเรื่อยๆครับ